ตั้งแต่เลิกกันไปนี่ อ้ายขึ้นมาตกอับแท้เนาะ ถึงขนาดต้องมาขนฟืนเผาถ่านเลยบ่อ้าย ใส่ว่ามีธุรกิจอยู่ในกรุงเทพ เป็นหยังล่ะ ตอนนี้เจ๊งแล้วบ่
มันก็น่าสิเจ๊งนั่นละ ถ้าบ่เจ๊งคงสิบ่มาเฮ็ดแบบนี้ บักกระจอก
แม่ โอ้ ได้บักพร้าวมาได้ใส่หลักขึ้นหน่วยงามแท้
บักพร้าวในสวนเฮานี่แหละลูก
เอาติ โอ้ หน่วยใหญ่แล้ว
แล้วโตไปไสมาล่ะ
ผมกับไปเบิ่งที่เบิ่งทางแถวนี้มาล่ะแม่
เป็นหยังคือจั่งกลับมาอยู่บ้านโดนแท้ลูก อยู่กรุงเทพบ่มีงานทำบ่
อยู่กรุงเทพก็มีงานอยู่ ที่ผมกลับมาบ้านเนี่ย ก็เป็นห่วงเจ้านำ ส่วนเจ้าไปอยู่กรุงเทพเจ้าก็บ่ไป
อยู่กรุงเทพอะแม่ว่ามันแออัด อากาศก็บ่ดี
เจ้าเว้ามันก็ถือความเจ้านั่นล่ะ กะซั่น เดี๋ยวผมไปขนฟืนมาเผาถ่านก่อนเด้อ
สิไปขนเฮ็ดหยังลูกก็จ้างเขาเฮ็ดติล่ะ
โอ้ย ของส่ำนี้บ่ต้องจ้างเขาดอกผมเฮ็ดได้
ดีลูก
ทางดีๆกับบ่พามาย่างเนาะอุ้ย
เอาก็นี่ล่ะทางนั้นเป็นเฮือนเฮา
บ่
เออ
เฮ้ย ข่อยว่า คนนั้นคือไอ้แบงค์ท้องทุ่งเลยว่ะ
มันแม่นอยู่บ่ มันสิมาขายทานจังซี่จังได๋
แม่นแท้ๆละอ้าย นั่นล่ะไอ้แบงค์
แม่นบ่ ห่วย ตอนมันก็คักตัวนั้น
ไปทักเราเบิ่งดู
ไป
สวัสดีจ้าไอ้แบงค์
เอา สวัสดีแบม
สบายดีบ่ล่ะอ้าย
ก็สบายดีอยู่
ตั้งแต่เลิกกันไปนี่ อ้ายขึ้นมาตกอับแท้เนาะ ถึงขนาดต้องมาขนฟืนเผาถ่านเลยบ่อ้าย ใส่ว่ามีธุรกิจอยู่ในกรุงเทพ เป็นหยังล่ะ ตอนนี้เจ๊งแล้วบ่
อ้ายว่ามันก็น่าสิเจ๊งนั่นแหละ ถ้าบ่เจ๊ง คงสิบ่เผาถ่านขายแบบนี้ บักกระจอก
<laughs> ดีและล่ะ ที่แบมบ่เลือกไอ้แบงค์ คันแบมเลือกไอ้แบงค์เนี่ยนะ ก็คงต้องกัดก้อนเกลือกินแบบนี้ล่ะ ดีและล่ะที่แบมอะเลือกไอ้ชน เพราะว่าไอ้ชนเนี่ยนะ ถึงใหญ่ถึงยาว
อีหยังไง
ตู่ใหญ่กอดอุ่น
อ๋อ
มีธุระอีหยังอยู่บ่มาหาอ้าย
ก็บ่มีดอกจ้ะ ก็แค่แวะมาทักทายซื่อๆ แล้วอีกอย่างนะ ก็บ่อยากเสียน้ำลายราคาแพง มันแลกกับน้ำพริกเก่าๆแบบนี้หรอก
ถ้าบ่มี สิไปไสก็ไป
ไปก็ได้
ไอ้ว่าเข้าไปดีกว่า เสียเวลายืนคุยกับมัน เฮามีธุรกิจใหญ่ที่สิต้องคุย ไป
ไปอ้าย
ไอ้ซอน ไอ้ซอน อยู่บ้านบ่นี่
บ่มีผู้อยู่
เอ้าหมาบ่เว้าแหม
วู้ ห่วย คนบ่เป็นหมา
หยอกซื่อดอก
โอ้ยหยอกจังซี่ตลอดแล้วเนาะขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆมาคุยกันทางแค่เร็ว
จ้า
มาจ้ะ เข้ามา
มามามานั่งนี่ก่อนนั่งนี่ก่อน เอ้ย
นั่งพื้นได้บุ๋มบ่มีดอกเด้อโซฟอกโซฟาน่ะนะ
บ่เป็นหยังดอกจ้า
ว่าแต่มาฮอดเฮือนอายนั่น มีข่าวดีมาบอกอายแม่นบ่
แม่นจ้ะ
แสดงว่าได้คนสื่อถี่แล้วมันบ่
มีละเนาะสันสิมาติ แต่ว่าอย่าลืมเด้อเรื่องนั้นแหม
เรื่องหยัง
เอาก็เรื่องเปอร์เซ็นต์แหม
โอ้ยผู้ใดสิลืมเนาะ <laughs> ว่าแต่ผู้ใดล่ะสิมาซื้อ
ก็คนในหมู่บ้านเฮานี่แหละบ่ไกลบ่ไกลจ้า
คนในหมู่บ้านนี่หยังสิมีปัญญามาซื้อ คนที่รวยที่สุดเนี่ยก็มีแต่ไอ้ส้นนี่ล่ะรวยที่สุดแล้ว
เอา ผัดว่ารวย คือปล่อยที่จนเบิดเหลือแต่บ้านหลังเดียวละจ้ะ
อ้าว กะอายหมุนเงินบ่ทันก็เลยสิปล่อยที่นั่นเพื่อสิเอาเงินมาหมุนนี่ล่ะ
อ๋อติ เออหนูสิบอกว่า คนที่เราสนใจอ่ะ คนนี้เราเป็นคนขยันทำมาหากินบ่ถือโตอีกอย่างแล้วมีธุรกิจหลายนำเด้จ้ะ
แม่นบ่เนาะคือบ่มาจักเทื่อ
เออ แล้วไสล่ะคนสิมาซื้อที่อ้ายนั่น
ข่อยคุยกับเล่าวังเสาร์นี่เราบอกว่าสิไปคุยธุระทางอื่นน่ะจักหน่อยก็คงตามมาล่ะจ้ะ
อืม
เอ้า สงสัยสิโทรมาแล้ว แม่นอีหลี รับสายกันเด้อจ้ะ ปึ๊บ สวัสดีจ้า มาถึงแล้วบ่จ้า อยู่ข้างล่าง โอเคจ้าเดี๋ยวหนูไปรับ จ้าสวัสดีจ้า
เราสิรวยแล้วจ้า
เฮาสิรวยแล้วบ่เฮ้ย
อ้ายต้องพาแบบไปเที่ยวเด้
ว้ายสิไปเที่ยวไส
เอ้าแถวนี้ล่ะ
อยากได้หยัง
จังได อ้ายขอโทษหลายๆเด้อที่อ้ายมาช้าพอดีว่าย่างหาเฮือนอยู่
จ้า
ไอ้แบงค์
แบม ซน
เอา พวกเจ้าหูจักกันนำบ่จ้า ดีเลยสิได้คุยกันง่าย
ฮู้จักดีเลยล่ะ ว่าแต่พวกโตสองคน คือได้มาอยู่เฮือนหลังนี้
เฮาสิอยู่หลังไหนก็ได้ เฮือนเฮามีหลายหลัง
เขาขายไปแล้วอ้าย
อย่าปากอย่าปาก
เอาละจ้า เข้าเรื่องเลยกันแล้วกัน
เขาเรื่องอิหยัง
เออ
เอา ก็ไอ้แบงค์นี่ล่ะ ที่เราสนใจอยากได้ที่ของพวกเจ้าอะ
บักแบงนี่นะ
แม่นจ้ะ
น้ำหนาจังมันเนี่ย สิเอาเงินใส่มาซื้อที่อ้าย
แม่น
ย่างกายมันว่าไหนนี่ มันยังเผาถ่านขายอยู่เลย
<laughs> หน้ากระดำปิดเปื่ออยู่
เออ
อ๋อ เถียงนาน้อยบ่จ้ะ เราเอาไว้นอนเล่นซื่อๆตากบรรยากาศ บ้านเราอ่ะอยู่ในอำเภอหลังบักใหญ่ แล้วก็ในกรุงเทพอ่ะเรามีธุรกิจบักหลายเลยจ้ะ
เป็นไปบ่ได้บ่มีทาง
โอ้ยบ้านผู้อื่นเหรอมั้ง
เออ
มันเป็นไปแล้วครับ ต่อให้ผมมีธุรกิจหลายอย่าง มีเงินมีทอง มีบ้าน ผมก็บ่อวด ที่เห็นผมเผาถ่านน่ะ ผมอยากเฮ็ดซื่อๆแล้วอีกอย่าง ผมบ่ลืมกำพืชเจ้าของ และก็บ่ขี้คร้านนำ คนบ่ขี้คร้าน มักสิประสบความสำเร็จทุกอย่าง ผมมีได้ทุกมื้อนี้ ก็ญ้อนว่าความขยัน ความมานะอดทนของผม ที่ผมอยากได้นาของพวกเจ้าเนี่ย ผมก็บ่ฮู้ดอก ว่าเป็นนาพวกเจ้า เห็นบุ๋มแนะนำมา ผมอยากเอามาเปิดโรงงาน ให้คนในอำเภอในหมู่บ้านของเฮานี่ ได้มีงานเฮ็ด บ่ต้องออกไปเฮ็ดงานต่างถิ่น นี่แหละวัตถุประสงค์ของผม จังไดเรื่องเงินเนี่ย เดี๋ยวผมจัดการให้เด้อ ก็อย่าลืมไปเซ็นสัญญาล่ะ เรื่องที่ดิน โอนเป็นของผม
มันแม่นอีหลีบ่บุ๋ม
แม่นจ้ะ
เราข่อยอยากฝากบอกเจ้าสองคนเด้อ เลิกไปดูถูกคนอื่นได้แล้ว คนเขาบ่มีในมื้อนี้ มื้อหน้าเขาอาจสิมีก็ได้ ถ้าตราบใดอยู่หัวใจเฮาบ่ยอมแพ้ ผมเชื่อว่า ทุกอย่างสิเป็นของเฮา อ้ายขอตัวกันเด้อ
จ้ะอ้ายคันซั้นหนูไปส่งเด้อ
ครับ
เฮ้ย หูแบบนี้นะข่อยเหลือไอ้แบงค์แต่แรกก็จบ วันหลังไม่เหลือมีข้วยแบบเจ้าเลยเฮ้ยอารมณ์เสียว่ะว้ายไปดีกว่าตามไอ้แบงค์ไปเลยดีกว่ากู
ห่วย คือบอกแนวนั้น เฮ้ย